เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ทีมเยี่ยมบ้านของกลุ่มงานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด กำลังดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่บ้าน ซึ่งเป็นร้านอาหารในชุมชนแห่งหนึ่ง มีผู้คนผ่านไปมาพลุกพล่าน ชายวัยกลางคนคนหนึ่งถามขึ้นว่า จะมืดแล้วนะหมอ ยังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอ ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกภูมิใจมาก ที่คนในชุมชนเล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจทำงานของทีม ที่ทำงานล่วงเวลาด้วยความสุขใจและเต็มใจ เพื่ออยากทำให้คนในชุมชนมีสุขภาพดี เจ้าหน้าที่คนหนึ่งยิ้มให้และตอบกลับไปว่า ยังกลับไม่ได้ค่ะ ต้องอธิบายให้ทุกคนรู้และเข้าใจเรื่องโรคหลอดเลือดสมองก่อน จากนั้นทีมงานจึงได้อธิบายถึงผลดีผลเสียของการดูแลสุขภาพก่อนป่วย และภาระงานที่เพิ่มขึ้นของเจ้าหน้าที่ หากประชาชนไม่ยอมดูแลสุขภาพของตนเอง ชายผู้นั้นจึงพูดขึ้นมาว่า ถ้างั้นฝากหมอไปดูแลลูกเขยลุงบ้างสิ เจ้าหน้าที่คนเดิมจึงถามกลับไปว่า แล้วลูกเขยลุงอยู่ที่ไหนล่ะคะ ชื่ออะไร ลุงตอบว่า เมื่อก่อนทำงานอยู่อยุธยาโน่นแน่ แต่ตอนนี้ป่วยอยู่ แขนขาตายไปข้างหนึ่งเลยนะ กลับมาพักฟื้นที่บ้าน อยู่ในซอยบ้านคนขายต้นไม้ชุมชนโน่น หมอรู้จักไหมล่ะ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งจึงรีบจดบันทึกรายละเอียดคร่าวๆไว้ในสมุด แล้วหันไปตอบคุณลุงว่า รู้จักค่ะ แล้วทีมจะตามไปเยี่ยมนะคะ ขอบคุณค่ะในวันต่อมา ทีมเยี่ยมบ้านของกลุ่มงานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด ได้ติดตามไปที่บ้านหลังดังกล่าว และพบผู้ป่วยอยู่บ้านคนเดียว โดยภรรยาไปขายของและลูกๆก็ไปโรงเรียน หลังจากแนะนำตัวเองและวัตถุประสงค์ของการเข้าเยี่ยมแล้ว ก็ได้ทำการประเมินเบื้องต้นพบว่า ผู้ป่วยมีอาการลิ้นแข็งเล็กน้อย พูดคุยพอฟังรู้เรื่องแต่ไม่ชัด กลืนอาหารได้เองแต่มีสำลักหลังกลืนบ้างเล็กน้อย ช่วยเหลือตัวเองได้บางส่วน แขนขาซีกขวาอ่อนแรง มือและเท้ามีอาการบวม ผู้ป่วยได้เล่าให้ฟังว่า เดิมทำงานในโรงงานที่อยุธยา เมื่อมีการตรวจร่างกายประจำปี ก็ตรวจพบภาวะความดันโลหิตสูง แต่ก็ไม่ได้รักษา หลังจากตรวจพบได้ประมาณสองปี อยู่มาวันหนึ่งมีอาการคล้ายๆเส้นกระตุกที่บริเวณท้ายทอยหลายครั้ง หลังจากนั้นอีกประมาณสามสิบนาที ก็เริ่มมีอาการเกร็งกระตุกของแขนขา แต่ก็ยังพอพูดคุยได้อยู่บ้าง จึงรีบบอกให้เพื่อนที่พักอาศัยอยู่ข้างห้อง ช่วยนำส่งโรงพยาบาลอยุธยา แพทย์ตรวจพบว่าผู้ป่วยมีภาวะเส้นเลือดสมองแตก ส่งผลให้แขนขาซีกขวาอ่อนแรง แพทย์จึงให้ผู้ป่วยเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลทันที หลังจากนั้นอีกประมาณ สิบ ชั่วโมง ผู้ป่วยเริ่มมีอาการพูดไม่ชัด ลิ้นแข็งมากขึ้น แพทย์ได้ดูแลรักษาอย่างดีจนกระทั่งพ้นขีดอันตราย และได้ให้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน ร่วมกับการนัดให้ไปทำกายภาพที่โรงพยาบาลอยุธยา แต่ผู้ป่วยไม่สะดวกในการเดินทางและไม่มีผู้ดูแล จึงได้ขอกลับมาอยู่กับภรรยาที่อำเภอสองพี่น้อง และติดต่อทำกายภาพบำบัด ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพ และถ้าสามารถกลับมาช่วยเหลือตนเองได้ก็จะกลับไปทำงานอีกครั้ง เพราะผู้ป่วยเป็นหัวหน้าครอบครัวและยังมีลูกที่ต้องดูแล จึงไม่อยากเป็นภาระของใคร เมื่อทีมเยี่ยมบ้านทราบประวัติอย่างละเอียด ร่วมกับการประเมินร่างกายและเป้าประสงค์ของผู้ป่วยแล้ว จึงได้ประสานกับ Family Care Team เพื่อเริ่มวางแผนในการดูแลผู้ป่วยอย่างเป็นระบบ ทั้งการส่งเคสผู้ป่วยเข้าปรึกษาทีมสหสาขาวิชาชีพในโรงพยาบาล โดยให้แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง และส่งพบนักกายภาพบำบัด และนักกิจกรรมบำบัด เพื่อให้ทำการฟื้นฟูสมรรถภาพให้ผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ เป็นจำนวนสองครั้งต่อสัปดาห์ ในวันพุธและวันศุกร์ รวมทั้งส่งปรึกษาแพทย์อายุรกรรมและเภสัชกร ในเรื่องของการรักษาโรคความดันโลหิตสูง และการปรับยาให้เหมาะสมกับสภาพผู้ป่วย นอกจากนี้ยังได้มีการเตรียมชุมชน โดยการปรึกษาผู้นำชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุข ในการดูแลสภาพบ้านและความเป็นอยู่ของผู้ป่วย ประสานงานให้มีนักกายภาพบำบัดมาเยี่ยมที่บ้านเพื่อจัดทำโฮมโปรแกรมให้แก่ผู้ป่วย ทั้งนี้ยังมีการสอนญาติและอาสาสมัครสาธารณสุข ในการดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่บ้าน ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี จากนั้นก็ให้มีการติดตามประเมินผลการฝึกปฏิบัติโดย Family Care Team เป็นระยะ จากการประเมินพยาธิสภาพของผู้ป่วย ร่วมกับการประเมินทางร่างกายเบื้องต้นแล้ว พบปัญหาคือ ผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรงซีกขวา และมีภาวะข้อไหล่เลื่อนหลุด มือขวาหยิบจับไม่ได้เลย พูดไม่ชัด มีสำลักหลังกลืนอาหารเป็นบางครั้ง เดินเองไม่ได้ ทำกิจวัตรประจำวันเองไม่ได้ ต้องมีคนช่วย นักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัด จึงได้เริ่มตั้งเป้าประสงค์วางแผนการรักษาอย่างเป็นขั้นตอน ซึ่งแนวทางการรักษาประกอบด้วย การกระตุ้นกล้ามเนื้อทั้งระยางส่วนบนและระยางส่วนล่าง การบริหารข้อต่อทุกส่วน เพื่อเป็นการเตรียมกล้ามเนื้อในการฝึกกิจวัตรประจำวัน การป้องกันข้อต่อยึดติด ผิดรูป และการฝึกเดิน ทั้งการเดินพื้นราบโดยใช้อุปกรณ์ช่วยเดิน เช่น Walker Tripod Cane Single Cane จนสุดท้ายคือการเดินโดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วย และการฝึกก้าวขึ้นลงบันได รวมทั้งการฝึกทำกิจวัตรประจำวันต่างๆด้วยตนเอง การฝึกพูดและการกระตุ้นกลืน ปัจจุบันผู้ป่วยเริ่มมีแรงขยับแขนได้มากขึ้น แต่ยังพลิกคว่ำหงายมือได้ไม่ค่อยดี สามารถกำของที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ ห้า เซนติเมตรขึ้นไปได้ เช่นลูกเทนนิส สามารถเหยียดปล่อยเองได้ แต่ยังไม่ค่อยดี และไม่มีภาวะข้อไหล่เลื่อนหลุดแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมีการฝึกสหสัมพันธ์ของการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในมือมากขึ้น เพื่อให้สามารถกลับไปทำงานละเอียดได้ ในส่วนของขาผู้ป่วยก็มีแรงมากขึ้น สามารถเดินเองได้อิสระโดยไม่ใช้ไม้เท้า และตอนนี้กำลังฝึกเดินขึ้นลงทางต่างระดับ เพื่อเตรียมสำหรับการกลับไปทำงานที่จะต้องมีการเดินขึ้นลงสะพานลอย ด้านการทำงานของกล้ามเนื้อปากและลิ้น ผู้ป่วยพูดคุยเก่งขึ้น พูดชัดมากขึ้น และไม่มีอาการสำลักหลังกลืนอีก โดยรวมแล้วผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตนเองได้มากขึ้น สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเองเกือบทั้งหมด ทั้งกินข้าว อาบน้ำ ใส่เสื้อผ้า รวมไปถึงการทำความสะอาดบ้าน และตอนนี้ผู้ป่วยเริ่มอยากกลับไปทำงานที่อยุธยาเหมือนเดิม รอฟื้นฟูสภาพอีกหนึ่งเดือน แพทย์ก็อนุญาตให้กลับไปทำงานได้แล้ว และจะนัดมาตรวจประเมินซ้ำเป็นระยะ ผู้ป่วยรายนี้มีความพยายามในการฟื้นฟูสภาพตัวเอง และให้ความร่วมมือในการฝึกเป็นอย่างดี ญาติพี่น้องก็เอาใจใส่ดี และเข้าใจถึงพยาธิสภาพของผู้ป่วย ทั้งยังช่วยเป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดันให้ผู้ป่วย ได้ทำการรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่เองก็มีความมุ่งมั่นในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก่ผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นทีมเวชกรรมสังคมที่ได้ติดตามเยี่ยมบ้านทันทีเมื่อทราบเรื่อง แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่ทำการตรวจประเมินอย่างละเอียด ทีมฟื้นฟูทั้งนักกิจกรรมบำบัดและนักกายภาพบำบัดที่ได้มีการวางแผนการรักษาอย่างเป็นระบบ จนผู้ป่วยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน หรือแม้แต่ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุข ที่ช่วยในการดูแลสภาพบ้านและความเป็นอยู่ของผู้ป่วย จนผู้ป่วยมีพัฒนาการในการฝึกเป็นอย่างดีจะเห็นได้ว่าเมื่อทุกคนมองเห็นผู้ป่วยเป็นเหมือนคนในครอบครัว ให้ผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง ได้มีส่วนร่วมในการตั้งเป้าประสงค์ ญาติมีส่วนร่วมในการวางแผน และมุ่งเป้าหมายหลักไปที่ความต้องการที่เป็นไปได้ของผู้ป่วย และการเข้าช่วยเหลือทันที มีการวางแผนจัดโปรแกรมในการฟื้นฟูสภาพให้ผู้ป่วย มีความพร้อมสามารถกลับไปเริ่มทำงานได้อีกครั้ง เมื่อทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่ที่เป้าหมายเดียวกัน ความสำเร็จจึงปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรม ทาง Family Care Team จึงอยากนำเสนอเรื่องนี้ให้สังคมรับรู้ว่า ความสำเร็จที่ได้มาจากความพยายามและความร่วมมือของทุกฝ่าย จะนำมาซึ่งความสุข รอยยิ้ม และความอิ่มเอมใจของทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหาซื้อไม่ได้ด้วยเงิน ประเมินค่าตีราคาไม่ได้ แต่มีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องบอกว่าทีมงานผู้ให้บริการทุกคนรู้สึกมีความสุขทุกครั้ง ที่เห็นผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น มีความก้าวหน้าในการฟื้นฟูสภาพ และเราจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ต่อไป ไม่รอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยมารักษาฟื้นฟูสภาพ แต่เราจะวางแผนเพื่อส่งเสริมและป้องกันการเกิดโรค หรือเกิดความพิการล่วงหน้าอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพราะการช่วยให้ผู้ป่วยดูแลตัวเองได้ในเบื้องต้น จะเป็นการช่วยลดอัตราการเกิดความพิการถาวรในระยะยาวได้ จนกว่าประชาชนของเราจะมีสุขภาวะที่ดี นี่คือคำมั่นสัญญาของเรา Family Care Team โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด